อกได้บัดนี้นะมาขออยู่ขอกินนันได้ขอเป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในส่วนของพ่อของแม่พอให้ฮับให้โจมเอาเป็นผัวเดียวเมียเดียวพัวแก้วมีทิพย์ผัวยิบมีแซวขัวห้างเมีมีเด้ออ่าให้แนเลยได้เราฟังได้เราเป็นเพื่อนพ้องกบ้านเิ่ากันบ้านพครบละไอ้น้องลุงจ่าจกไสเรือลักลอบขึ้นมาไอ้ดอกเระบม่มีเล

nè đi mà, <laughs> à, chắc, cái gì đấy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 , งานได้เงินกัน่เลยอะันนั้นแม่เม่ะไม่มาีแล้วให้อาุกา่ี่มอบี่เาจะเอาค่าพกเอาค้าอ่าได้าพกนะคำั่นก็ให้อาลูกพกคองคำกับมอจะเบา้องซาวาผ้าใช่บ้าาใ่บ้าแล้วก็เอาเอ่อเ้ พ่อไม่ลับเราก็พอเอาเข้าห้องพ่เออเอาพ่อได้ปะดี๋ยนะให้เจ้ามอให้ลูกใครเลยซะมอใลูกใครเลยซะให้กันให้กูนได้ปะดีน่ะะี่ผูกเป็นมันเป็นอไรได้ให้เต้นโต้นนี่เป็นใเป็นผัวเดียวเมียเดียวโแกซเมียีัวยิ่มีซัห้าเมียเเดอ

เมาเด็ไมเอาไมเอาดบนี้ทำให้วดไม่าเ yeah. right. ็ดสันให้เขมอาขกียวแต่แล้เเลียไ่พอดเก่งเก่งแล้วกแร้นตีนรการท่พ่อหมวันนี้ก็ถือว่ามีเมีมสมรนะลดกาลในกต่อไปนี้พอพอนอม่อนไม จอมเลยก็มีนี่ไงอ๋อคุณบรแข็งแรงเข้าห้างนั้นหนึ่งเพราะเขาเข้าใจขอบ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 